คณิตศาสตร์ ง่าย นิดเดียว
โอเค อ่ะทีนี้เรามาดู ในส่วนของหลักการ นะครับ หลักการง่าย นะครับ แสนจะง่ายเลยนะครับ หลักการอันแรกเลยนะครับ หลักการอันแรกก็คือ จำนวนเต็มบวกนะครับอ่ะก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ อันนี้คือถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกนะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรื่อยไปจนถึง infinity ไปเรื่อยๆนะครับนะ ว่าแทนด้วยสัญลักษณ์นักเรียนก็แทนด้วยเครื่องหมายบวกนี้ก็ได้นะครับเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็วงกลมนี้ก็ได้นะครับเนาะ ส่วนจำนวนเต็มลบนะครับผมก็แทนด้วยเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับอ่าลบ นี่ นะครับ ทีนี้หลักการเป็นแบบนี้ นะครับวันนี้รู้สัญลักษณ์แล้วเนาะว่าไอ้บวกบวกตัวเนี้ยสัญลักษณ์แบบนี้คือจำนวนเต็มบวกไอ้ตัวเนี้ยลบนี้คือจำนวนเต็มลบนะครับนักเรียน ถ้าจำนวนเต็มบวก นะมาบวกกับจำนวนเต็มบวกนักเรียน นะถ้าบวกจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกนะ ก็คือ จะได้เป็นสมมุติมีบวกอยู่ ทางซ้ายหนึ่งตัวทางขวาหนึ่งตัวมาบวกกันก็จะกลายเป็นมีบวกอยู่สองตัว นะครับ อย่างเช่นสิบบวกห้าก็ได้สิบห้า นะครับยี่สิบบวกสิบห้าก็ได้สามสิบห้าอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร นะอันนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครูขอผ่าน สไลด์นี้ไปนะครับครูขอผ่านสไลด์นี้ไปเพราะว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อนเลยนะครับ ต่อไป ต่อไป ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบ อย่างเช่นลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าอะไรก็ว่าไปเรื่อยไปถึง infinity นะครับ บวกกับ จำนวนเต็มลบ ฟังให้ดีนะจำนวนเต็มลบมาบวกกับจำนวนเต็มลบนะอย่างเช่นทางซ้ายมีลบอยู่หนึ่งตัวทางขวามีลบอยู่หนึ่งตัว นะครับ เมื่อมาบวกเมื่อเมื่อมาบวกกันแล้วจะกลายเป็นมีลบอยู่สองตัว นะครับ ทางซ้ายก็เป็นลบทางขวาก็เป็นลบแล้วมาบวกกันสุดท้ายแล้วกลายเป็นลบ ทั้งสองตัว นะครับ กลายเป็นลบทั้งสองตัว ต่อไป ถ้าทางซ้ายเป็นบวก นะครับ ทางขวาเป็นลบ ทางซ้ายมีบวกหนึ่งตัว ทางขวามีลบหนึ่งตัว นะครับ เมื่อนำมาบวกกัน นะครับ เมื่อนำบวกกันจะกลายเป็นว่าสองส่วนนี้ จะหายไปทันทีกลายเป็นศูนย์ นะ ถ้าทางซ้ายเป็นลบ อย่างเช่นลบหนึ่งบวกหนึ่งอย่างเงี้ย มีบวก อยู่หนึ่งตัวคือเลขหนึ่งเนาะ แล้วก็มีลบอยู่หนึ่งค่านะครับ ลบหนึ่งบวกกับลบหนึ่ง ก็คือศูนย์ นะครับ ก็คือศูนย์ ให้นักเรียนมองตรงนี้ว่าเป็นประจุบวกกับประจุลบ ที่หลักการก็คือว่าถ้านำประจุบวกกับประจุลบมาเจอกันจับเป็นคู่นะ ถ้าจับเป็นคู่ปั๊บมันจะกลายเป็นศูนย์ทันที นะถ้านำประจุบวกกับประจุบวกมาบวกกันมันก็จะกลายเป็นประจุบวก แต่ถ้านำประจุลบมาบวกกับประจุลบมันก็จะกลายเป็นประจุ ลบ ฟังอีกรอบ ฟังอีกรอบนะถ้าเรานำประจุบวกก็คือเครื่องหมายบวกเนี่ยนะมาบวกกับประจุบวกจะกลายเป็น ค่าบวกถ้านำประจุลบมาบวกกับประจุลบก็กลายเป็นค่าลบ แต่ถ้านำประจุบวกกับลบมาเจอกัน นะครับจะกลายเป็นศูนย์ทีนี้เรามาดูตัวอย่างว่ามันเป็นเราดูตัวอย่างกัน เรามาดูตัวอย่างกันอ่าอย่างเช่นข้อแรกลบสิบบวกลบห้า จะเห็นว่าทางซ้ายมือของเราตรงนี้ลบสิบก็หมายความว่ามีประจุลบอยู่สิบตัว ทีนี้เรามีประจุลบอยู่สิบตัว นะครับ มีอยู่สิบตัว ทางขวา มีประจุลบอยู่ ห้าตัว ทางขวามีประจุลบอยู่ห้าตัวครูอ้อบอกไปแล้วว่าถ้าประจุลบมาบวกกับประจุลบคำตอบที่ออกมามันจะต้องมีค่าเป็นลบ โอเคไหมครับดังนั้นมันเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมเราก็เอามารวมกันเลยดังนั้นจากตัวนี้มีลบอยู่กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้า นะครับก็ตอบเลยครับลบ สิบห้า นะครับ ลบสิบห้า โอเคไหมอันนี้คือประจุลบบวกกับประจุลบคำตอบมาจะกลายเป็นลบ ถ้านักเรียนยังฟังและยังงงอยู่นะครับครูแนะนำว่าให้ย้อนกลับมาฟังอีกหนึ่งรอบ นะครับเป็นอย่างน้อยเพราะเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มสำคัญมากๆข้อต่อไป สิบ บวกลบห้า สิบ บวกลบห้าเป็นยังไงอ่ะมาดูทางซ้ายมือทางซ้ายมือของเราคือ อะไรครับประจุบวกสิบตัวใช่ไหมมีประจุบวกอยู่สิบทางขวาประจุลบ ประจุลบมี ห้า ดังนั้นครูพูดไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าบวกกับลบมาเจอกันมันจะตัดกันเป็นคู่คู่ดังนั้นคู่แรกอะว่าตัดเลยนี่คู่ที่หนึ่งตัดไปหาย บวกกับลบตัดกันหาย บวกกับลบตัดกันหาย บวกกับลบตัดกันหายบวกกับลบตัดกันหายไปดังนั้นตอนนี้เราเหลือประจุบวกประจุลบหายหมดแล้วใช่ไหมเหลือประจุบวกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า มีอยู่ห้าประจุบวกดังนั้นสิบบวกลบห้าก็คือ นะครับสิบบวกลบห้าก็คือห้านั่นเอง นะครับสิบบวกลบห้าก็คือห้า นั่นเอง นะครับ โอเคไหม นะครับโอเคไหมเนาะประมาณนี้นะครับต่อไป เรามาดูในข้อที่สาม ตัวอย่างถัดไปทางซ้ายมือมีประจุลบอยู่สิบทางขวามือมีประจุบวกอยู่สิบ มีลบกับบวกเท่าๆกันเลยนักเรียน มีลบกับบวกเท่ากันเลยเอาเรามาดูนะ ซ้ายมีสิบซ้ายมีลบสิบมีลบอยู่สิบประจุ มีลบมีประจุลบอยู่สิบ สิบอัน ทางขวามีประจุบวกอยู่สิบอันซึ่งครูบอกแล้วว่าถ้าบวกกับลบมาเจอกันจับคู่กันจะหายจะหายไปเป็นศูนย์ใช่ไหมจะกลายเป็นศูนย์ดังนั้นทางซ้ายก็สิบทางขวาก็สิบต่างฝ่ายต่างมันจะตัดกันพอดี ไหมเนี่ยจับคู่หนึ่งจับคู่หนึ่งจับคู่แบบนี้ นะครับ จับคู่แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่ยังเรียนเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มไม่เข้าใจเนี่ย นะครับก็ก็แนะนำว่าใช้วิธีนี้ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับส่วนการใช้เส้นจำนวนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดถนัดใช้เส้นจำนวนก็สามารถใช้ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าถนัดวิธีนี้ก็ใช้วิธีนี้ นะซึ่งการบวกลบจำนวนเต็มก็มีวิธีหลากหลายนะครับแต่ครูอ๊อฟแนะนำแล้วกันเนาะอาจจะเป็น อี พี ที่แล้วหรือ อี พี นี้นะครับแต่สำหรับครูอ๊อฟนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเลยวิธีนี้นะครับจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์ ข้อนี้ตอบศูนย์ นะครับข้อนี้ตอบศูนย์ ต่อไปลบแปดบวกเจ็ด ลบแปดบวกเจ็ดคืออะไร ทางซ้ายมือเราเรียนต้องนึกด้วยอ๋อลบแปดบวกเจ็ดทางซ้ายมือเรามีประจุลบอยู่ แปด ถูกไหมมีอยู่แปด ทางขวามีประจุบวกอยู่ อยู่เจ็ดดังนั้นประจุลบมันมีมากกว่าประจุบวกใช่ไหมประจุลบมีอยู่แปดอันประจุบวกมีอยู่เจ็ดอันถ้าเราตัดกันจริงแล้วสุดท้ายแล้วมันจะเหลือประจุลบอยู่หนึ่งถูกไหมถ้าครูอ๊อฟตัดอย่างนี้จับคู่ตัดกันแบบนี้ ตัดกันแบบนี้ ตัดกันแบบนี้เห็นไหมตัดกันเป็นคู่ๆไป นะครับตัดกันเป็นคู่ๆไปตัดกันเป็นคู่ๆไป นะครับตัดกันเป็นคู่ๆไปสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือลบอยู่หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบหนึ่ง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหลักร้อยอ่ะถ้าบวกลบเป็นหลักร้อยหลักพันอะไรพวกนี้ เราไม่ต้องมานั่งเขียนประจุอะไรเยอะขนาดนี้ถ้าเราต้องเริ่มจากเข้าใจหลักการง่ายๆตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้นตรงนั้นอ่ะเราก็ใช้หลักการนี้ไม่ต้องมาเขียนแล้วนะเราจะต้องนึกออกว่าอ๋อประจุลบมีอยู่เท่านี้นะประจุบวกอยู่เท่านี้อะไรมากกว่า นะประจุอะไรมากกว่าคำตอบจะออกไปทางนั้น ถ้าประจุลบมีมากกว่าคำตอบจะออกไปเป็นลบแต่ถ้าประจุบวกมีมากกว่าคำตอบก็จะออกไปเป็นประจุบวก แต่ถ้าทั้งลบทั้งบวกมีประจุเท่ากันคำตอบที่ออกมาจะกลายเป็นศูนย์ ฟังอีกรอบถ้าประจุลบกับประจุบวกมีจำนวนเท่ากัน นะ ทางซ้ายมีร้อยทางประจุลบมีร้อยประจุบวกมีร้อยนะครับมาบวกกันมันก็จะหายไปเลยนะแต่ถ้าลบมีมากกว่า ประจุลบมีมากกว่าประจุบวกคำตอบออกมาเป็นลบแต่ถ้าประจุบวกมีมากกว่าประจุลบคำตอบก็จะกลายเป็นบวก นะครับ หลักการประมาณนี้ดูข้อนี้อ่าข้อนี้น่าสนใจ ลบห้า บวกไปตัวทีลบลบแปดลบห้าลบลบแปดอยากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ เนี่ยถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บแบบนี้นะลบกับลบเจอกันแบบนี้ ลบเจอลบกลายร่างเป็นบวก ลบเจอลบกลายร่างเป็นบวกเป็นเดอะฮักเลยนะครับกลายร่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อพูดถึงลบกับลบนะจะเห็นว่าตรงเนี้ยลบมันอยู่หน้าวงเล็บเนาะแล้วข้างในก็มีลบอีก นะลบกับลบเจอกันคือลบกับลบมันคูณกันอยู่นักเรียนมันจะกลายร่างกลายเป็นบวกซึ่งตัวนี้มันจะกลายเป็นลบห้า แล้วก็บวกแปด ลบห้าแล้วก็บวกแปดโอเคนะ ทางซ้ายมีลบอยู่ห้า ลบอยู่ห้า ทางขวาตอนแรกมันเป็นลบใช่ไหม แต่ว่ามันกลายร่างจากลบแปดตรงเนี้ยลบกับลบกลายเป็นบวกมันก็เลยเปลี่ยนร่างไปเป็นบวก นักเรียนจะเห็นว่าตอนเนี้ย ประจุบวกมันมีมากกว่าประจุลบ ประจุบวกมีมากกว่าประจุลบดังนั้นคำตอบที่ออกมาต้องกลายเป็นบวกแน่นอน นะซึ่งข้อนี้ถ้าเราจับ จับคู่กันทีละคู่ประจุบวกลบตัดกันตัดกันตัดกัน นะครับ ตัด ปึ้งมันก็จะเหลือบวกอยู่สามนั้นข้อนี้ตอบ สาม ข้อนี้ตอบสาม นะครับข้อนี้ตอบสามไม่ยากนะครับไม่ยากนะอันนี้คือการบวกลบจำนวนเต็ม ครับนี่คือการบวกลบจำนวนเต็ม นะแนะนำว่าต้องดูหลายๆรอบนะครับนักเรียนจะเข้าใจแล้วเข้าใจไปตลอด เข้าใจไปตลอดเหมือนทักษะ เหมือนเราขับจักรยานไปแล้วอ่ะเราก็จะขับตอนไหนก็ได้ เราขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วขับตอนไหนก็ได้เราว่ายน้ำไปแล้วเราจะว่ายที่ไหนก็ได้นักเรียนทักษะพวกนี้ฝึกแล้วมันก็ติดตัวไปตลอดนะครับผมเนาะ ต่อไป ลบสิบห้าลบลบห้า ลบสิบห้าลบลบห้า อย่าลืมถ้าเจอลบลบแบบนี้ให้นึกถึงเดอะฮักก็คือกลายร่าง ลบลบเป็นบวก ดังนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่าลบสิบห้าเนี่ยนะบวกกับห้า ซึ่งถ้านักเรียนไม่วาดประจุนักเรียนลองนึกภาพตามครูนะ ลบสิบห้าบวกห้าก็คือมีประจุลบอยู่สิบห้ามีประจุบวกอยู่ห้าดังนั้นประจุลบมีมากกว่าประจุบวกลบมีมากกว่าบวกคำตอบต้องออกมาเป็นในทางลบแน่นอนคำตอบต้องออกเป็นทางลบแน่นอนซึ่งถ้าเราจับคู่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วตรงเนี้ยโทษที สุดท้ายแล้วนะครับตรงเนี้ยประจุลบมีอยู่สิบห้านะตรงนี้ครูออฟไม่เขียนแล้วนะประจุลบมีอยู่สิบห้าประจุบวกมีอยู่ห้า นะครับ สุดท้ายแล้วคำตอบข้อนี้จะออกมาเป็นอะไร คำตอบกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น ลบสิบ หมายทำไมเป็นลบสิบเพราะอะไรอ้าวก็เรามีลบอยู่สิบห้าตัว มีบวกอยู่อยู่ห้าตัวถูกไหมมีลบสิบห้ามีบวกอยู่ห้าเพราะฉะนั้นเมื่อลบกับบวกมาจับคู่กันมันจะหายไป มันจะหายไปสุดท้ายแล้วมันจะเหลือประจุลบอยู่สิบ โอเคไหมมีประจุลบอยู่สิบ นี่คือหลักการนักเรียน นี่คือหลักการในการบวกลบจำนวนเต็ม สามารถเอาความรู้ตรงนี้ ไปใช้ในการบวกลบจำนวนเต็มได้เลย นะครับ เนาะสรุปสุดท้ายท้ายสุดนักเรียน นะสรุปสุดท้ายสุดนักเรียนเรียนใน อี พี นี้ นะครับเข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหน นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนติดตรงไหนพิมพ์คำถามไว้ข้างล่างได้เลยคุณครูผมไม่เข้าใจตรงนี้ข้อนี้นู่นนี่นั่น นะครับหรือว่าจะพิมพ์ขอบคุณครูอ๊อฟก็ได้นะครับผมเนาะ อ่ะ ก็ สำหรับ อี พี นี้ นะครับสำหรับ อี พี นี้ นะครับเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของการ บวกลบจำนวนเต็มขั้นเทพโดยการใช้ประจุบวกประจุลบนะครับหวังว่าความรู้ตรงนี้นักเรียนจะนำไปใช้นำไปทบทวน นะครับสามารถนำไปเรียนในห้องเรียนได้เลยนะครับเนาะแล้วเจอกันใหม่ ใน อี พี หน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย